น่วยงานนะครับเข้าไปตรวจสอบปรากฏว่าชาวบ้านที่นั่นมีผลเลือดนะครับมีสารโลหะหนักตกค้างอยู่ แต่ว่าล่าสุดบริษัทอัครารีซอสเซสนะครับซึ่งเป็นเจ้าของกิจการ บอกว่าไม่ได้เป็นต้นเหตุของทำให้เกิดสารตกค้างในชาวบ้านไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
เหมืองทองพิจิตรไม่ใช่ต้นเหตุของการพบแมงกานิสและสารหนูในร่างกายของชาวบ้าน นี่คือสิ่งที่บริษัทอัครารีซอสเซสจำกัดมหาชน ต้องการบอกกับสื่อมวลชนที่ได้รับคำเชิญมาในวันนี้ โดยมีผลการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นเครื่องยืนยัน การลงพื้นที่เพื่อศึกษาหาข้อเท็จจริงของมหาวิทยาลัยมหิดล มีขึ้นหลังกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ มีคำสั่งเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2557 ให้บริษัทอัคราพิสูจน์ข้อเท็จจริงหลังมีชาวบ้านร้องเรียน ทีมศึกษาและสำรวจเริ่มจากการสอบถามพฤติกรรมความเป็นอยู่ และเจาะเลือดตรวจปัสสาวะของประชาชนรอบเหมืองจำนวน 435 คน ไม่พบแมงกานิสในเลือดสูงเกินค่ามาตรฐาน แต่ในจำนวนนี้ 14% มีสารหนูในปัสสาวะที่สูงเกินค่ามาตรฐาน ดร.วิชยุทธ นักวิชาการอิสระด้านพิษวิทยาบอกว่า ผู้ที่มีสารหนูในปัสสาวะสูง มีวิถีชีวิตที่เสี่ยงกับสารเคมีรอบกายเป็นประจำ
แล้วผมต้องไปขุดดินไถกลบ หว่านหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้อง นะครับประมาณนั้นการจะประเมินว่าเราได้สารอะไรมาอยู่ในร่างกายได้อย่างไรบางทีเราต้องดูว่าในกิจกรรมของแต่ละวันของเราทำอะไร นะครับคนเมืองก็มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ ซึ่งหลายๆคนในคนเมืองเจอกับสารเคมีบางอย่างในบ้านเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเห็นว่าขั้นตอนการวิจัยที่ใช้เวลาเพียงเดือนเดียว อาจไม่สามารถสรุปได้ว่าที่มาของผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ได้มาจากเหมืองทองคำ
จริงๆ ถ้ามันศึกษาระยะสั้นจริงๆเนี่ยนะครับมันก็ผมคิดว่าคงไม่ได้เป็นข้อมูลแบบ สมบูรณ์ครบถ้วน 100% หรอกนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นแค่ทิศทางหรือแนวทางเท่านั้นเองนะครับว่าแนวทางเป็นอย่างนั้นหรือไม่เป็นอย่างนั้น สิ่งที่ควรจะต้องคำนึงก็คือว่ามันจะต้องมาวางเรื่องแผนการเก็บตัวอย่างให้ชัดเจนนะครับคน 400 คนเนี่ยเรามีการจำแนกกลุ่มตัวอย่างขนาดไหน
ย้อนไปเมื่อเดือนเมษายน 2557 สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้ตรวจเลือดของชาวบ้านกลุ่มตัวอย่างจำนวน 700 คนรอบเหมืองทองคำมาเป็นระยะจำนวน 3 ครั้ง โดยครั้งล่าสุดพบชาวบ้านจำนวน 300 คน มีโลหะหนักในเลือดเกินค่ามาตรฐาน ทั้งนี้ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ไม่ขอสรุปว่าเกิดจากเหมืองทอง แต่ได้เตือนชาวบ้านแถบนั้นห้ามเก็บกระถินและตำลึงที่อยู่ใกล้กับกองสินแร่มาทำเป็นอาหารเพราะอาจมีสารปนเปื้อน ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยสภาวะแวดล้อม จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เห็นว่าหากมีการเปรียบเทียบข้อมูลจากรายงานผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ที่บริษัทเหมืองต้องทำตามกฎหมาย ก่อนดำเนินกิจการ กับข้อมูลที่มีอยู่ในปัจจุบัน จะทำให้มีความชัดเจนในระดับหนึ่งว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ มีที่มาจากเหมืองทองหรือไม่
ครับเพราะนั้นจริงๆแล้วข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันมีอยู่ใน EIA ควรจะเอามาดูด้วย นะครับแล้วก็ดูว่าเฮ้ยไอตัวพื้นที่ตรงด้านนี้เนี่ยเขามองเห็นแล้วล่ะว่ามันมีลักษณะในธรรมชาติเป็นยังไงนะครับเขาถึงได้ตัดสินใจที่จะทำไอ้เหมืองตรงด้านนี้ นะครับแล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยมันมีอะไรปนเปื้อนอยู่แล้วบ้างในธรรมชาติ นะครับแล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับข้อมูลปัจจุบันก็น่าจะเห็นนะครับ
ล่าสุดคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้นัดหมายตัวแทนจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวกับปัญหาเหมืองทองพิจิตรมาพูดคุยพร้อมกันในวันอังคารที่ 3 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ด้วย กฤษณะภูมิรินทร์ถ่ายภาพ ทันพิสิทธิ์เลิศบำรุงชัยเนชั่นทีวี รายงาน
ครับแม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนนะครับว่าบริษัทอัครารีซอร์เซสเนี่ยเป็นคนทำให้มีสารโลหะตกค้างในชุมชนที่อยู่โดยรอบเหมืองทองคำนะครับวันนี้สาธารณสุขของจังหวัดพิจิตรนะครับร่วมกับชาวบ้านก็ใช้วิธีแพทย์ทางเลือกหรือว่าพืชบำบัดนะครับเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในการที่จะกำจัดสารโลหะหนักออกจากเลือดโดยชาวบ้านเนี่ยก็ให้ความร่วมมือนะครับในการเข้าไปตรวจกับสาธารณสุขจังหวัดของพิจิตรคุณทองอาบพรหมชาตินะครับซึ่งเป็นชาวบ้านดงหลงที่เพชรบูรณ์ก็บอกว่ามีชาวบ้านหลายพื้นที่ทั้งที่เพชรบูรณ์แล้วก็พิจิตรพร้อมที่จะเข้าไปใช้วิธีการพืชบำบัดกับแพทย์ทางเลือกแม้ว่าการใช้พืชบำบัดเนี่ยจะไม่สามารถกำจัดได้ 100% แต่ถือว่าน่าจะเข้าร่วมยินดีนะครับแม้จะไม่หายขาดก็ตามขณะที่นายแพทย์บุญชัยธีรการนะครับแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรก็บอกว่าโครงการบำบัดนี้ต้องใช้สมุนไพรหลายตัวในการขับสารพิษในร่างกายให้ลดลงได้ซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลมีการเอาพฤติกรรมการกินการอยู่ของชาวบ้านนะครับมาตรวจสอบแล้วหลังจากนี้เนี่ยสาธารณสุขก็จะลงพื้นที่ทุกๆสัปดาห์นะครับเพื่อตรวจวัดค่าปริมาณสารโลหะในเลือดของชาวบ้านว่าจะลดลงหรือไม่หลังจากใช้วิธีพืชบำบัดครับ
ก่อนหน้านั้นก็มีการเข้าไปตรวจเลือดของชาวบ้าน 6,000 กว่าคนในพื้นที่โดยรอบนะคะ
ครับ
ก็มีการเข้าไปดูเรื่องของลำธารพืชผักที่อยู่ในนั้นว่าได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนด้วย ต้องติดตามระยะยาวด้วยนะคะ หลังจากนี้ค่ะ
ครับ